โรงพยาบาลสัตว์คชาเว็ทดูแลครบวงจรด้วยหัวใจ เปิดสาขาใหม่ที่บางนา–ลาซาล ยี่สิบเจ็ด พร้อมมาตรฐาน TAHSA โรงพยาบาลสัตว์คชาเว็ท โรงพยาบาลสัตว์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก TAHSA Thai Animal Hospital Standard Association พร้อมขยายการดูแลสัตว์เลี้ยงแสนรักของท่าน ด้วยการเปิดสาขาใหม่ล่าสุดที่บางนา–ลาซาล ซอย ยี่สิบเจ็ด เพื่อให้เข้าถึงบริการที่ครอบคลุมและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยสาขาหลักตั้งอยู่บนถนนรัชดาภิเษก ที่คชาเว็ทเราเข้าใจดีว่าสัตว์เลี้ยงคือส่วนหนึ่งของครอบครัว จึงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ในทุกขั้นตอน ด้วยแนวคิด One Stop Service ที่รวบรวมบริการดูแลสัตว์เลี้ยงไว้อย่างครบวงจรค่ะ
ศักดิ์พิสุทธิ์นะครับก็เป็น Chief Customer Experience จากทางบริษัท Major Development นะครับ ก็จะมีตรวจสุขภาพ
ใช่
เข้าไปตรวจสุขภาพนักวิ่งของคุณพ่อคุณแม่น้องหมาก่อน แล้วก็ตรวจสุขภาพของอาสัตว์เลี้ยงก่อนที่จะทำการออกกำลังกายวิ่งรอบงาน Dog Day เรา หรือว่าถ้าเป็นเวิร์กช็อปในโครงการนะครับคชาเว็ทก็จะให้ความรู้ให้ความรู้มีการอสอนในเรื่องของพฤติกรรม behavior ต่างๆ ในการที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะฝึกน้องยังไง จะ train น้องยังไงให้น้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักนะครับ รวมถึงที่แบบอ่า staff ด้วยนี่กำลังจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่จอยกับทาง Major Development นะครับ คือทาง Major Development กับทางคชาเว็ทร่วมกันคิดหลักสูตรที่จะสอนอ่าเรียกว่าเป็นนิติบุคคลของเราในทุกโครงการเราด้วยด้วยความที่ว่า Major Development เป็น Pet Family Resident เนี่ยแน่นอนบุคลากรที่ดูแลโครงการต้องมีความรู้พื้นฐานหรือพื้นความรู้ด้าน Advanced บางอย่างที่เหมาะกับการบริหารโครงการที่มีสัตว์เลี้ยง และก็ได้ทางคุณหมอขวัญกับหมอแบงค์นี่แหละ เข้ามาช่วยเรียกว่า draft โครงการเรียกว่าเราคิดกันเริ่มเริ่มต้นจากศูนย์เลยเนาะ
ใช่ครับ
สร้างโครงการอ่าสร้างหลักสูตร โปรแกรมต่างๆ ในการ train ไม่ว่าจะเป็นการปฐมพยาบาลแบบฉุกเฉินนะครับหรือว่าการปฐมพยาบาลแบบเบื้องต้น การดูแลสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่ให้กับทาง ลูกบ้านของเราเนี่ยมีความเรียกว่า secure หรือมีความ safe ที่ว่าอ๋อเนี่ยเราได้นิติบุคคลที่ได้รับการ groom ได้รับการ educate ให้ให้ความรู้ที่ถูกต้องในการปฐมพยาบาลสัตว์เลี้ยงจากคชาเว็ทซึ่งถือเป็น specialist โดยตรงเลยในส่วนของการรักษาสัตว์นะครับ
ก็ขอบคุณทาง Major Development ด้วยนะคะ ที่เราเป็นพันธมิตรที่ดีด้วยด้วยกันมาตลอดนะคะ เพราะว่าเราก็ยังคิดว่าการที่มีคอนโดแห่งหนึ่งแล้วเป็นคอนโดสำหรับสัตว์เลี้ยงจริง ๆ และด้วยพนักงานทุกๆคนมืออาชีพ แล้วก็มีหัวใจที่จะดูแลสัตว์เลี้ยงไปด้วยกัน ก็เชื่อว่าก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขทุกคนเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นคอนโดสัตว์เลี้ยงก็ number one pet condo ก็ Major Development นะคะค่ะ
อ่าครับผม นึกถึงเมเจอร์ครับ
แล้วก็คชาเว็ทก็เป็นคุณหมอที่ช่วยดูแลแล้วก็เติมเต็มให้ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทาง Major Development นะครับมาณที่นี้ที่ไว้วางใจนะครับให้เราได้เป็น Strategic Partner นะครับกันมาตลอด สามถึงสี่ ปีนี้นะครับเราก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเราก็จะเป็นโรงพยาบาล ในใจของลูกบ้าน Major Development ตลอดไป
ลูกบ้านเมเจอร์มาที่นี่เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ก็ยังไงก็ฝากคชาเวท นะครับ แล้วก็นึกถึงคชาเวทก็นึกถึงเมเจอร์ด้วย เพราะว่าลูกบ้านของเราเองก็มาที่ คชาเวทเยอะเลย น่าจะมาจากสาขาหนึ่งเยอะ เดี๋ยวคิดว่าสาขาสาขาสองเปิดที่เนี้ยเดี๋ยวก็คงมาอีกมาให้
ครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
บริการ นะครับ ครับผม
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ เอมนะคะ People and Tail ค่ะ เป็นร้านที่เป็น Pet Community ครบวงจรนะคะ ในย่านรามอินทราค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เชียงกับไม่ปล่อยนะครับ ก็เป็นทั้งอาจารย์สอน TikTok สอนออนไลน์ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เพอร์เพอร์ด้วยนะครับ
ก็ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะ เราได้มีการ ใช้บริการนะคะกับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชนะคะ ที่สาขารัชดานะคะ แล้วก็มีความ คิดว่า เขาเรียกว่ามั่นใจ เพราะว่าลูกหมาของเราเองนะคะสามตัวก็คือให้คุณหมอแม้งคุณหมอขวัญแล้วก็ทีมงานนะคะดูแล คราวนี้คือเราก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้เราอยากจะมาร่วมแสดงความยินดี แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้มาช่วยใช้บริการที่นี่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการฝากติดตามด้วยนะคะว่า
เป็นพันเราเป็นพันธมิตรกัน
ที่ เราเป็นพันธมิตรกันนะคะ เนื่องจากว่าเราจะมี collab กันระหว่างโรงพยาบาลแล้วก็ในส่วนของร้านเราด้วยค่ะ
ร้าน ครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง partner ทั้งสองนะครับ ทาง People and Tail แล้วก็แมวเลียเพอร์เพอร์นะครับ ก็เป็น partner ที่ดีกันมาตลอดนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการ support แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ตลอดทั้งปีและตลอดไปนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอาหารสัตว์หรือการดูแลที่เป็น pet community ค่ะ คือเรามีความเห็นตรงกันว่าเราจะสร้างครอบครัวน้องหมาน้องแมวอะค่ะแล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกๆตัวให้มีความสุขเนาะขอบคุณขอบคุณ partner ที่มาเติมเต็มเพราะว่าเราเชื่อว่าไม่มีใครเก่งไปกว่ากัน แต่ว่าถ้าความเก่งของแต่ละด้านมารวมตัวกันอะมันจะสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็คชาเวทพร้อมดูแลทุกๆคนค่ะ แล้วก็ partner ทุกท่านด้วยค่ะ